เคยลองนึกภาพตามกันไหมครับว่า ชีวิตในที่ที่แบบหนาวที่สุดในโลกที่ยังมีคนอาศัยอยู่เนี่ยมันจะเป็นยังไงกันนะ วันนี้แหละครับ เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหมู่บ้าน Oymyakon ที่นี่เป็นดินแดนที่บอกเลยว่าคำว่าหนาวอาจจะยังเบาไปด้วยซ้ำ เอาละครับ ดูตัวเลขนี้กันก่อนเลย ติดลบ 67.7 องศาเซลเซียส ใช่ครับ ฟังไม่ผิด นี่คืออุณหภูมิที่ต่ำที่สุดที่เคยวัดได้ที่นี่เลยนะ คือช่องฟรีซที่บ้านเราที่ว่าเย็นเจี๊ยบแล้วเนี่ยนะ เทียบไม่ติดเลยครับ แล้วที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่นี่ก็คือหมู่บ้าน Oymyakon ครับ ตั้งอยู่ในดินแดนไซบีเรียที่ไกลโพ้นของรัสเซียเลย ถึงจะเป็นแค่จุดเล็กๆ จุดหนึ่งบนแผนที่โลกนะ แต่กลับดังมาก ในฐานะที่เป็นจุดที่หนาวที่สุดที่ยังมีคนใช้ชีวิตอยู่กันจริง โอเค ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกกันว่าเขาอยู่กันได้ยังไงเนี่ย ในส่วนแรกนี้เรามาทำความรู้จักกับข้อมูลเบื้องต้นของหมู่บ้านสุดขั้วแห่งนี้กันสักหน่อยดีกว่าครับ Oymyakon เนี่ยนะครับเป็นหมู่บ้านเล็กๆ จริง ๆ มีคนอยู่แค่ประมาณ 500 คนเองนะ แต่คนกลุ่มนี้แหละครับที่ต้องเจอกับความหนาวเย็นในระดับที่โอ้โห คนส่วนใหญ่ในโลกอย่างเราๆเนี่ยนึกภาพไม่ออกเลย แล้วต้องเจอแบบนี้ทุกวันด้วยนะ จนที่นี่เขาได้ฉายาไปเลยว่าขั้วโลกแห่งความหนาว หรือที่ฝรั่งเรียกว่า Pole of Cold นั่นเองแหละครับ พอรู้ข้อมูลพื้นฐานกันไปแล้ว คราวนี้แหละครับ เราจะพาไปสัมผัสกับโลกแห่งน้ำแข็งของจริงกันบ้าง มาดูกันดีกว่าว่าสภาพแวดล้อมที่มันโหดร้ายขนาดนั้นน่ะ ที่ชาวบ้านเขาต้องเจอกันทุกวันน่ะ มันเป็นยังไง คือบ้านเราเนี่ยฤดูหนาวอาจจะมาแป๊บๆไม่กี่เดือนก็ไปแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าที่ Oymyakon ฤดูหนาวของเขายาวนานกว่าครึ่งปีเลยนะ นั่นก็แปลว่าไอ้ความหนาวเย็นแบบสุดขั้วเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับเขาเลย แต่มันคือชีวิตประจำวัน คือสิ่งที่ต้องเจออยู่แล้ว แล้วไม่ใช่แค่เรื่องความหนาวนะ อีกอย่างที่แบบโอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยก็คือเรื่องแสงแดดนี่แหละครับ ในช่วงฤดูหนาวที่ยาวนานของเขาเนี่ยนะ พวกเขามีแสงสว่างให้เห็นแค่วันละ 3 ชั่วโมงเท่านั้นเอง ลองนึกภาพเทียบกับวันปกติของเราที่มีแสงแดดตั้ง 12 ชั่วโมงดูสิครับ มันเหมือนกับเป็นโลกที่ถูกความมืดกับความหนาวปกคลุมไว้เกือบจะตลอดเวลาเลย มันมีคำพูดของคนท้องถิ่นอยู่นะครับ ที่ฟังแล้วแบบขนลุกเลย เขาบอกว่า ถ้าออกไปยืนนิ่ง ๆ กลางแจ้งแค่ชั่วโมงเดียว ร่างกายจะกลายเป็นน้ำแข็ง คือมันไม่ใช่แค่เรื่องหนาวจนไม่สบายตัวแล้วไง แต่มันคือการสู้เพื่อไม่ให้ตัวเองตาย คือการเอาชีวิตรอดของจริงเลยครับ พอเจอสภาพแวดล้อมที่มันโหดขนาดนี้คำถามที่ตามมาเลยก็คือ แล้วเขาปรับตัวกันยังไง อยู่รอดมาได้ยังไง เอาล่ะ มาหาคำตอบกันในส่วนนี้เลยครับ ศิลปะแห่งการเอาชีวิตรอด ใช่เลยครับคำถามสำคัญก็คือ ในอุณหภูมิที่ติดลบสุดๆ สภาพแวดล้อมก็ไม่เป็นใจขนาดนี้ คนที่ Oymyakon เขามีเคล็ดลับอะไรกันนะ ถึงใช้ชีวิตอยู่กันได้ อุปสรรคแรกเลยนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องใหญ่สุดๆ ด้วย ก็คือเรื่องปากท้องเรื่องอาหารนี่แหละครับ คือการปลูกผักทำไร่เนี่ยลืมไปได้เลย เป็นไปไม่ได้เลยครับ เพราะว่าพื้นดินทั้งหมดมันคือสิ่งที่เรียกว่า permafrost พูดง่ายๆก็คือเป็นชั้นดินที่แข็งเป็นน้ำแข็งตลอดกาลไม่มีวันละลาย นั่นก็แปลว่าพวกเขาต้องหาอาหารจากทางอื่นเท่านั้นเลย และนี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญที่ทำให้พวกเขารอดมาได้ อย่างแรกเลยนะ คือเรื่องอาหารหลักครับ เขาจะเน้นกินเนื้อสัตว์กับปลาที่หาได้แถวนั้นเป็นหลักเลย เพราะมันให้ไขมันให้พลังงานสูงมากเอาไว้สู้กับความหนาวไงครับ ส่วนอย่างที่สองที่ขาดไม่ได้เลยจริงๆ ก็คือเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ซึ่งมันไม่ใช่แค่เสื้อกันหนาวธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือชุดที่ทำจากขนสุนัขจิ้งจอกเลย คุณสมบัติของมันคือเก็บความร้อนได้ดีสุดๆ เรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยมันเลยไม่ใช่แค่เรื่องของความหนาวแล้วล่ะครับ แต่มันคือบทพิสูจน์ให้เห็นกันจะๆเลยถึงความสามารถในการปรับตัวของมนุษย์เราที่มันน่าทึ่งมากๆ และนี่อาจจะเป็นบทสรุปที่น่าทึ่งที่สุดเลยก็ได้ครับ คือคนใน Oymyakon เนี่ยเขาไม่ได้แค่ทนทนอยู่ไปกับความหนาวนะ แต่พวกเขาเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้ จนสร้างวิถีชีวิตที่มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวขึ้นมา แล้วสุดท้ายพวกเขาก็กลายเป็นเหมือนบทพิสูจน์ที่มีชีวิต ที่ทำให้เราเห็นว่ามนุษย์เราเนี่ยมันทั้งทรหดแล้วก็ปรับตัวเก่งได้น่ามหัศจรรย์ขนาดไหน สุดท้ายนี้อยากจะชวนให้ลองคิดตามกันดูเล่นๆนะครับ ลองนึกภาพว่าเราต้องตื่นนอนทุกวันในที่ที่อุณหภูมิติดลบหนักจนแทบไม่อยากจะขยับตัวเลย ต้องใช้ชีวิตอยู่ในโลกที่แทบจะไม่มีแสงแดดให้เห็น ประสบการณ์แบบนั้นมันจะเป็นยังไงกันนะ เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อนะครับ แล้วมันก็อาจจะทำให้เราหันกลับมาเห็นคุณค่าของชีวิตธรรมดาธรรมดาที่เรามีอยู่ทุกวันนี้มากขึ้นก็ได้ครับ